I do not wanna give you more of my life. I do not wanna give you more of my life. You're just gonna waste it now. Not sure if I'll make it out. I do not wanna give you more of my life. I'm all in with my mind. Will you ever call me back? How am I supposed to go if we never said?
สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Fighting Path นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับมาแนะนำวิธีการเข้าเกมแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดเกม One Piece Fighting Path ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเกม One Piece มือถือที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้วก็ว่าได้เนาะคือก่อนหน้านี้เคยแนะนำไปแล้วนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้แล้วเนาะในส่วนของตัว สี่สามเก้าเก้า นั่นเองท่านผู้ชมครับอย่างแรกเลยนะครับให้ท่านผู้ชมกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอมานะครับมาหน้าประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาเลย เลื่อนลงมา นี่ครับ ก็เจอประมาณนี้เนาะ อันแรกก็เจอในส่วนของตัวอ่า iOS Store จีนนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตอนเข้าเกมครับ มันจะใช้ข้อมูลจีนด้วยหรือเปล่านะครับ ใครที่ใช้ iOS เราเล่นเกมนี้อยู่ คอมเมนต์บอกข้อมูลกันหน่อยแล้วกันเนาะ ส่วนวิธีที่ผมสอนจะเป็นเวอร์ชัน Android นะครับ ให้กดมาเลย อ่าแล้วก็ทำการดาวน์โหลดเนาะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดต่อไป แล้วก็รอไฟล์เสร็จสิ้นนะครับ เมื่อไฟล์เสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ต่อมานะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ทำไฟล์ตรงนี้กดลบผิดพลาดไปนะครับ ก็ไปหาในส่วนของตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดดูนะครับ ก็จะมีไฟล์แบบนี้ หรือใครมีตรงนี้ก็สามารถติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรากดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการติดตั้งด้านขวาล่าง หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วให้กดเปิดเกมเลย แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับวิธีการสมัครเข้าเกมนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ หรือใครมี WeChat ก็ใช้ WeChat เลยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับให้ตั้งในส่วนของตัว ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านของแต่ละท่านเลยนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไว้ด้วยเนาะ เมื่อตั้ง ไอ ดี แล้วก็ตัว password เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มสีส้มตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับ จะเป็นการลงทะเบียนเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นนะครับ มันจะติดหน้าในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือชื่อแล้วก็เลขนะครับของจีนใช่ไหมครับ ให้เรากลับไปที่ตัวเว็บไซต์ของผมเลย เนาะ เรากลับมาที่เว็บไซต์ กลับมาก่อน นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับท่านผู้ชมครับ จะมีตรงนี้อยู่นะครับ นี่เว็บสุ่มเลขจีนนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะครับว่าเจอหน้าประมาณนี้เรากดอ่ากดเปิดเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีชื่อกับเลขนะครับผม ให้ก๊อปในนี้เลยเนาะ ผมคงไม่ต้องสอน Copy อะไรเนาะ น่าจะก๊อปกันเป็นอยู่แล้วนะครับ ให้กดค้างแล้วก็ทำการ Copy เมื่อเรา Copy ชื่อแล้วก็เลขมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกดปุ่มสีส้มยืนยันดูว่าใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับ easy มากๆเลยนะครับ คงไม่งงนะ ตัวชื่อกับตัวเลขครับมีค่อนข้างเยอะนะ ค่อยๆลองใช้ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ง่ายกว่า สี่สามเก้าเก้า อีกนะครับ อย่าลืมจด ไอ ดี อะไรไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับในการเล่น นะ เนี่ยลองเข้าดูเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้มีเท่าไหร่วะ เฮ้ย สองพัน กว่าเซิร์ฟเลย <laughs> คือมันแดงทุกเซิร์ฟเลยนะแล้วก็นะตอนนี้ สองพัน กว่าเซิร์ฟเลยท่านผู้ชมครับ ดูครับ นี่ก็สามารถเข้าเล่นได้ปกติแล้วนะเดี๋ยวมีการโหลด patch นิดนึงนะครับเดี๋ยวรอโหลด patch แล้วเดี๋ยวลองไปเล่นกัน นี่ครับเราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมนะครับเราสามารถเล่นได้จริงๆนะครับหลังจากที่เราตั้งชื่อแล้วผมเข้ามาเล่นนิดหน่อยเนาะดูชื่อที่ตั้งนะครับนี่ก็จะเป็นตัวละครตัวเดียวกันเลยนะครับชื่อในนี้เป็นภาษาจีนเนาะแต่ตอนที่เราวิ่งอยู่ข้างนอกอะชื่อเป็นภาษาไทยนะครับไม่ใช่ภาษาไทยภาษาอังกฤษเออพูดผิดนะเกมไม่มีภาษาไทยเนี่ยมีแค่ภาษาจีนแบบล้วนๆเลยนะครับเนี่ยสามารถเล่นได้นะเนี่ยเห็นปะ เออก็แนะนำวิธีกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ gameplay กันครับ นี่ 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 อัดไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปนี่ ฟึบฟึบฟึบ อีอี ลุมสกรรมกันไปครับ เดี๋ยวเราไปใช้กับบอสกันได้นะในส่วนของท่าไม้ตายฟึบมาแล้วนะครับ นี่ ชื่ออะไรเราก็ไม่รู้นะ อยู่ต้นเรื่องนี่นี่นี่เจอหมัดชุดไปหมัดชุดไป เจอชุดไปชุดไปชุดไปลอยไปลอยไปลอยไป คือเป็นเกมวันพีชที่ภาพสวยจริงๆท่านผู้ชมครับ สวยแบบโคตรสวยเลยนะ นี่นี่ เอาไปสิเอาไปสิ เอาไปสิ นี่ easy จัดๆเลยนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่า ง่ายแท้นะครับง่ายแท้ในการเล่นนะ <laughs> ข้อเสียเกมนี้เลยก็คือตัวเกมมีแค่เวอร์ชันภาษาจีนนะครับยังไม่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือนู่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ก็เลเวลสี่แล้ว เนาะอ่ะเดี๋ยวลองพายเรือไปต่อ โอเค นี่ครับชื่อผมขึ้นสีเขียวแล้วเห็นปะแต่ว่าชื่ออ่าด้านซ้ายบนนะครับเป็นภาษาจีน นี่โคบี้ ได้โคบี้มาแล้วไปไหนกันต่อไปหาโซโลหรือเปล่า ใช่ไหมไปหาโซโลก่อนแล้วไปหานามิแล้วก็ไปหาอุซอป ถ้าจำไม่ผิด ไปไกลยังไงลูกพี่เราจะไปสู้กับเขาทำไมล่ะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปยุ่งกับเขา นี่ครับแผนที่ก็จะเป็นแผนที่แบบนี้เลยนะเป็นแบบแผนที่ world ใหญ่ๆเลยนะ คือเกมวันพีชมันต้องเป็นเกมวันพีชแบบนี้นะระบบการต่อสู้แบบแอคชั่นนะครับท่านผู้ชมครับเป็นอะไรที่สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะ ขึ้นฝั่ง โซโล นี่ครับ เราจะขึ้นไปหาโซโลกัน อ่ะขึ้นครับ นี่ ไปครับมีลูฟี่มือใหม่เต็มเลยเราเป็นลูฟี่ชื่อภาษาอังกฤษคนเดียวหรือเปล่านี่ <laughs> เซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เราเพิ่งเลือกไง โอเค มาช่วยโซโลกันครับ ไปรับภารกิจดิลูกพี่ปีนขึ้นไป คุยกันนิดนึง มาครับ ปีนออกไปแล้วก็เดี๋ยวไปรับ quest นิดนึงนะครับ ให้เสียเวลาเล่นนิดนึง มาสู้กันมา เลือกโคบี้ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปสู้กันเลย มาครับ จัดไปไวสรุ่น นี่ นี่ จัดไปไวสรุ่น ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ อี เอาดิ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  อีเรียบร้อยครับผม บอกเลย เป็นยังไงกันบ้างนะ มาครับ เราขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปคุย ไปหาโซโลได้ยัง เลเวลห้าเลยท่านผู้ชม มา อยากจะสู้กับไอตัวบอสนะอยู่ไหนเอ่ย บอสอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงอยู่ในนี้หรือเปล่า ยืนสู้กันอยู่นะครับ ไปเลยนะครับผม เราจะได้สู้กับบอส น่าจะเป็นอ่าบอส ตัวสุดท้ายนะที่จะเล่นให้ดูในคลิปนี้นะ ว่ามันเล่นได้จริงนะครับ ไม่ได้โม้นะ ระบบ auto มาละ สะดวกสบายจริงๆเลยแนว action แต่ที่แปลกใจคือเกมแนวเนี้ยเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแบบไม่ค่อย work นะ แนว อาร์ พี จี ที่หลายคนต้องการนะครับ อย่างเช่น My Hero ก็ปิดไปละนะ เปิดได้แป๊บเดียวนะครับ คน ผู้เล่นไม่ได้หนาแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พวกแนว อาร์ พี จี ที่เปิดในไทยอ่ะ เปิดกันโคตรนานเลยนะ กว่าจะปิดให้บริการหรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เนาะ เพราะว่าผู้คนค่อนข้างแบบหนาแน่น ดูครับ ไปลุยกันเลย วิ่งกันต่อไปจ้า มาครับ เจอกันอีกแล้ว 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 นี่ มันก็ไม่ได้มีพลังอะไรเนี่ย มันเป็นแบบพวก mini boss นะ ก่อนที่จะเจอพ่อเขา <laughs> มันจะโหดอะไรขนาดนั้น นี่ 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 เรียบร้อยไหม ปึ๊บ จัดไปไวสรุ่น นี่ครับ เอาดาบโซโลมาได้แล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า อ่า ใครที่สนใจลองดูกันได้ แล้วก็อย่าลืม ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ